สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของปู่อารมณ์ดีครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น เลขดับหรือว่าเลขเกิดเด้อครับผมครับ งวดว่างหันครับพี่น้องเนาะครับนี่คือข้อมูลงวดว่างหันเด้อครับผม เลขดับปู่อารมณ์ดีครับ ดับบนทุกหลักห้า กับหกครับพี่น้องเนาะ ปู่ให้สองสูตรเด้อครับผมสูตรที่หนึ่งคือว่าเป็นสูตรที่ว่า ดับเหนียวแน่นมากครับพี่น้องเนาะ ดับดีมาก ก็คือสูตรที่หนึ่งครับผมห้าสูตรที่สองหก ส่วนดับล่างครับผมสูตรที่หนึ่งสามครับก็มาเชื่อจะ เอามาแค่สูตรเดียวครับผมเลขดับล่าง ครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อครับผม เอาไว้ถ้าตัดเลขผู้ใหญ่ใจดีส่งให้หรือว่าเลข อ่าหลายๆชุดครับพี่น้องเนาะให้เหลือหน่อยลงครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่อารมณ์ดี ก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับเก่ามาเชียร์การนมัสการครับ
เออเจริญเจริญ
ครับปู่ ครับ มา ตามตัวเลขเช่นเคยครับปู่ ครับ
อืม
เลขดับเลขเกิดปู่เฮ็ดไปครับผม
เฮ็ดแล้วมันคือเป็นจังซี่ซั่นเดะล่ะ
<laughs> ชนกับเลขดับบ่ปู่เฮ้ยจังได
แม่นมันก็ซนแหน่
ครับ
เป็นบางสูตร
ครับปู่ ครับถ้าปู่เฮ็ดแล้วก็มาเชียร์ขอทั้งเลขเกิดเลขดับเลยนะปู่
เอาเอาเอา
ครับ จัด
ได้เลย
ครับผม เอา เลข
บนดับบน
ดับบนนะปู่เนาะ
แม่น
ดับบน
สูตรเออสูตรที่ อัน
ได้หาว่างัน
ได้หาบางหันนี่ได้หนึ่ง
งวดนี้ได้หนึ่งได้ครับผม
แม่นดับหนึ่ง
ครับ
สูตรเออสูตรที่สองนั่นได้หกอันมันมันดับแปดบัด
ได้หกดับแปดครับผม <laughs> อันนี้เลขดับบนทุกหลักนะปู่เนาะ
แม่น
ดับบนทุกหลัก ครับ สูตรที่ที่ได้หาได้หนึ่งสูตรที่ได้หกได้แปดครับผมถือว่าเอาอยู่ทั้งสองสูตร
อืม บัดนี้อันดับล่างบัดนี้
ส่วน ครับ สูตรที่หนึ่ง
ที่หนึ่งว่างหันมันดับสามบัดนี้ก็ดับสามอีกคือเก่า
ดับสามอีกคือเก่า
แม่นอันสูตรที่ดับสองว่างหันนี่มันก็ดับแปดอีก
ครับ แต่ว่าสองบ่ได้ลงไหมปู
เหลือสองบ่ได้ลงแต่สร้างบ่ให้ฟัง
ครับ ดับแปดแปดบนแปดล่าง
เออ แม่นก็ยังว่า
แต่ว่าก็มาเชียร์ขอ
มัน
ขอไว้แค่สูตรสูตรเดียว สูตรที่หนึ่ง
เออสูตรเดียวกับแค่สามเลขสาม
ครับ ครับผม ฟังใหม่ก็คือดับแปดนะครับผม <laughs>
แล้วมันมาส้นเลขเกิดสนิทหน่อยนี่
ครับ เลขเกิดเดี๋ยวปัดปู้บัดนี้
เลขเกิดเพราะว่าอันมันได้มันมันเป็นมันมันมันสิไปสูตรใหม่นี่มันสิไปอันนั่นเด้มันสิไปอันครบบนล่างอ่ะนะ
ครับผม สูตรใหม่
แม่นมันมันมีตัวตัวเด่นของมันก็คือหนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
ตัวเด่น แม่นอันตัวประกบคู่มันก็มีหกกับแปดแปดตัดถิมบัดนี้
อ๋อก็หมายถึงว่าเลขเลขที่ปู่จะให้นี่คือเป็นบนรางที่ปู่บัดนี้
แม่นเป็นบนล่าง
อ๋อเป็นแบบใหม่
เออ
อันยะยะว่าตัดก็ได้ปู่
เออบ่ตัดบ่ตัดก็ได้
เอาได้ <laughs> ตัวครบได้หกกับแปดครับผมเอาเอาไว้ก่อน
แม่น อืม
ครับ
คันจับคู่บ่ต้องกลับ
ตัวใดเป็นหลักสิบปู
เอาหกเป็นตัวยืนเอา
หกเป็นตัวยืน
หกกับแปดเป็นตัวยืน
ครับปู
อันนี้มันจะสิมีหกหนึ่ง
หก หกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
หกสี่
หกสี่
กับแปดหนึ่งแปดสองแปดสี่มีเท่านั้น
แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่
เออมีเท่านั้นล่ะ
เน้นหกนะปู
แม่น
อันสูตรนี้เป็นไดปูครับผมผลงานที่ผ่านมานี่
มันก็เดินมายาวอยู่สามตัวคันคันสองตัวนี่มันอยากเสียวโพด
หมายถึงอันหนึ่งสองสี่เนี่ยป่ะปู
แม่นหนึ่งสองสี่นี่
ต้องมีให้เห็น
แม่นเพราะว่าการสูตรเก่าของเฮานั่นล่ะมัน
โอ้
มันเพิ่มเพิ่มเอาซื่อ
ครับมาปรับใหม่
แม่นปรับ
เอาได้แล้วปูงวดนี้ แต่ว่า
ได้ว่ามันสิได้คักๆล่ะขันมันบ่ขันมันบ่ส้นดับ
<laughs> แต่ว่าปู่จริงๆปู่สิบ่ให้ใส่แปดได้ครับผมก็จะได้แค่สามคู่เท่านั้นครับพี่น้อง
งั้นก็ได้แค่สามคู่อันบ่ใส่แปด
สามคู่แขนแขน หกหนึ่งหกสองหกสี่ บ่ต้องกลับพร้อม แต่ว่ามันเป็นบนล่างไว้ เป็นบนล่าง นี่แหละครับ ถ้าติด ถ้าติดอ่าดับ อย่างเช่นหกหนึ่งนี่ก็ ต้องไปเล่นล่างนะปูเนาะ
แม่น
อันนี้นี้เลขดับไว้ ครับผม
อย่างนี้เลยดับก็คือมันอยู่ล่าง
ครับแต่ว่าแปดนี่ ถ้าพี่น้องที่เห็นเลขดับสูตรที่สองปูนี่เลขล่างนี่ สิคือแปดได้ครับผมนี่คือไปบ่ได้แล้วแปด
อืม
แปดนี่
ไปบนก็ไปว่าได้เพราะว่าก็ติดแปดคือกัน
ครับ แปดนี่ตันแล้วก็จะเหลือแค่หกสอง หกสองนี่เล่นได้ เล่นได้บนครับผม บนล่างเล่นได้ครับพี่น้องนะหกสองหกสี่ หกหนึ่งนี่เล่นในตารางครับ นี่แหละครับผม
หก หกสองหกหนึ่งว่าสิ <coughs> ร่องร่องไว้จักกัน หานิ้วมืออยู่
<laughs> โอ้แสดงว่าผู้มั่นใจเติบดินี่ ครับปู่ หานิ้วมือ <laughs> หานิ้วมือ หกหนึ่งหกสองที่ปู
แม่น
อัดหนักอยู่ เอาขอให้มาได้ครับผม ครับสูตรใหม่ของปู นี่แหละครับผม เลขดับเลขเกิดอยู่ในคลิปเดียวกันเลยครับพี่น้องครับ เตรียมเฮอย่างเดียวเลย ปู
อืม
อัดหนักแล้วครับ <laughs> ครับ เอา เก่ามาเชียร์กัน จะรบกวนปูสำนีเด้อครับปูบัดนี้ ครับ
ครับเจริญเจริญในอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีส
กราบขอบพระคุณปู กุราบนมัสการครับ
ข
เอาครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ครับได้ถึงเลขดับเลขเกิดได้ครับผม เลขเกิดนี่น่าสนใจได้ครับพี่น้องครับทิศทางมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ทิศทางมาเดียวกันแล้วครับ เอามาเบิ่งเลขดับก่อนครับพี่น้องเลขดับ ปู่อารมณ์ดี ดับบนสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสูตรที่สองได้แปดครับผมสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสูตรที่สองได้แปด ดับล่าง ก็ไม่ใช่ขอแค่สูตรเดียวครับผม ได้สามครับพี่น้องเนาะสูตรที่หนึ่ง ครับได้ตัวเดิมครับผมได้สามตัวเก่าครับ ก็คือ สิบ่เอาถึงสามสูตรได้ครับผมเพิ่นมีเลขดับทั้งสามสูตรครับพี่น้องเนาะครับเพื่อดับบ่อยู่เสียโอกาสเพราะว่า เลขสูตรที่หนึ่งนี่ถือว่าดับดีครับผมเอาอยู่ครับน้ำเชียก็เอาไปลงยุคคือกันครับพี่น้องเนาะ ครับ ส่วนเลขบนนี่ก็มาเชียร์ขอมาสองสูตรครับผม หนึ่งกับแปดเด้อครับพี่น้องหนึ่งกับแปด มาที่เลขเกิดครับผมบัดนี้ เลขเกิดเป็นเลขเด่นบนล่างต้องมีให้เห็นทุกงวดเด้อครับผม หนึ่งสองสี่ครับพี่น้องหนึ่งสองสี่ ครับ ประกบหกกับแปดครับพี่น้องประกบหกกับแปด เน้นไปที่หกเด้อครับผมเพราะว่าจริงๆเลขเลขแปดนี่เป็นเลขบ่น่าลงทุนของปู่ครับผม ครับ ก็ไม่ใช่ก็ขอให้มาประกบหกคู่ครับพี่น้องเนาะชุดเต็ม หกหนึ่งหกสองหกสี่ แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่ครับ เน้นไปที่หลักหกครับพี่น้องหกหนึ่งหกสองหกสี่ เน้นตรงๆไม่ต้องกลับเด้อครับผมเน้นตรงๆไม่ต้องกลับครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ